สวัสดีครับมาพอกับรถคือเก่านะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะวันนี้รถจะพามาเกี่ยวเข่านะครับ <coughs> นี่นะครับ อันที่พี่บ้านนอกนะครับเนาะกันอย่างนี้ครับถึงเวลาเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำกันจังซี่นะครับเนาะ มาซอยๆกันนะครับ ก็ มีวิธีพี่แต่น้องกันนะครับมาซอยกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศเกี่ยวเข่านะครับก็เกี่ยวมาหลายเติมแล้วครับ เกี่ยวมาหลายเติมแล้วครับนี่นี่นะครับ มาแต่พูดแล้วครับอ่านี่นะครับ นี่นะครับชีวิตบ้านนอกนะครับเนาะ นี่นะครับการ ถึงจะรู้เกี่ยวเข้าวัดเถอะนะครับ ถึงเวลา โอ้โหลมกระแห้งนะครับตรงนี้นะครับ อ่าลมแห้งจังหน่อยนะครับเด้อนะครับ อ่ะ นี่นะครับนี่
เขาจะบ่ได้จ้างเขาอีกก็เรื่องว่าเสียงก็เคย มันสิลงมาบ่ลงหมดแล้วก็บ่ลงมันสิตีกูเดี๋ยวนี้มันเอาเปรียบหมู่นี่ว่าซั่น
อ่าครับวันนี้ถือว่าคนหลายนะครับวันนี้ก็คุยกันสนุกสนานดีนะครับ
ยังมากูเนี้ยคนไง
แต่ว่าเวลามันห้อนกันหน้าอีกหน้าอิ๋วกันครับมาจากไฟเป็นไฟนะครับโคโฮมนะครับ ตรงนี้ยังอ่าลมกำลังมากนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเขานะครับเนาะ นี่นะครับ ประมาณคนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่แหละ นี่ ผู้นั้นก็นั่งโจโคยพุ่นครับอ่ามีแค่นี้นะครับ บรรยากาศทุ่งนาทุ่งนากันอย่างนี้ครับ ก็มีห้อนบ้างมีหยังบ้างครับ ฟังเสียงนกบ้างฟังเสียงเกียว บ้างนะครับ เบิ่งแต่กล้องหลายวันนี้ครับกี่ตัวมือนะครับ อย่ามันพลาดนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องนะครับอ่ะ พลาดก็เป็นเรื่องด้วยนะครับ เกี่ยวกับมืออยู่ใกล้ๆกันนะครับ
บ่ขายรอยได้เด้ถ้าเจ้าขี้ข้า
แม่นอยู่ดอก
ไปเฮ็ดนำ เจ้าขี้ข้าเนาะ เห็นระบาดของสิไข่เจ้าดอกก็บอกเจ้าขี้ข้า จับตอกบ่ได้ไม่ก็ค่อยไม่ค่อยหา จับคนก็จับให้แล้วแต่คนสิให้เด้อแต่ให้เงินข่อยจะข่อยเฮ็ดให้
เออ
เจ้าไว้เงินข่อยก็บ่เฮ็ดให้เจ้า จ้างเขาเกี่ยวว่าซั่น มันมีตอกมัดหัว นี่ต่อเรือบ่ได้เยอะ
โอ้เมียฆ่าล้านบ่
เนี่ยลงกรุงเทพเลยเด้จะโดนนะ
ไปโดนหรอบ่
เออ
หวยอยู่ผู้เดียวที่ยัง
ผู้ทีนตัว
แต่ว่าไปอันนี้เดี๋ยวนี้ ไปสอนเขาเลย
ไปปี เที่ยงเลยค่ะ ที่ก็นอนเนี่ยกินแล้วก็นอน มันขึ้นไปกินจ้างมึงน้ำมึงนี่ มาก็นอน
บ่แม่น อันตอนนั้นเราไปยุ่งผู้สาวเลยตัว
อยู่ท้ายมึงเศร้าขันกี่คุยอยู่
สมัยก่อนจะหู้จังซี่นะครับสมัยก่อนเขาจะเฮ็ดจังซี่นะครับ
แม่ เอา แต่ว่าไปอยู่นำผู้สาวเราบ่ได้ไปอยู่ติ
ช่วงนึงอะไปอยู่อีบีม
แต่สมัยนี้ยังบ่ได้เฮ็ดแล้วครับ
ลงมาวันนี้ไปใหม่แล้วรอบสองไม่ใช่ติม
โอ้
รำคาญผัวกี่เรา เมามาแล้วบอกเมียไปทุกที่ตัวแดงเขาก็หนีไปหาลูกเขาตัวลูกเขาใหญ่เลยเนาะ คนก็อยู่ผู้เดียวที่บัด
เอ้าพ่อก็อยู่หันบ่อยู่นี่
เออก็อยู่หันข้างที่โก้ที่โก้อย่างนั้น บักซีดแน่ก็อยู่หัน แต่ว่าที่โตให้ยายจอยมาเอาไปอยู่น้ำนี่
เอ้าก็จังว่าไปนำยายจอยพุ่น
นะไปอยู่น้ำอีบีม ไปก็ไม่ได้ที่นะเฮาเอาร้านให้เป็นมือเป็นมือ แค่ที่ได้แค่เฮ็ดที่แบงให้จักสวยหลายดอกหนึงก็บ่ได้ ดีได้โพด
เอาพี่อะไรวะติ ฮะ
บีบคอให้ร้านมันให้อยู่บ่เศร้าแล้ว ไปอุ้มมันอยู่ในน้ำพุ่นน่ะกันไอ้เด้อคนแต่นอนสิตาย ครับเมื่อแต่หน้า เขาจะได้นอนบ่เย็นเลยนะ ห่วยอัดนมให้เบิดสี่กล่องหักแตกหักแตนเลย
มันปานนั้นน่ะ มันถ้ามันจะสิบ่ให้เบิ่ง
ให้บ่เศร้าแล้วอัดนมอย่างเดียวเว้ย ว่าจะวูนอนเนาะ นอนตื่นยามใดบังคับให้นอนอย่างเดียวมี
กูบ่เอาเหล้าขาวยำเขาฟอดมันจึงนอนดี
มาเที่ยวเราหยอดปากแล้วกันให้บ่เศร้า
แล้วแม่ยังไม่รู้อยู่
มันก็สิบัก
ทำนี่นะ เราเอาหนึ่ง
โอ้ย
แขนหนึ่ง เอาน้ำหยอดให้มันเออใช้ทำที่หยอดใส่ปาก
วางยาบ่
ที่ว่าอัน
บ่ไปที่หูพญานั่นนอนรับเนาะ
<laughs>
คนเป็นหมอเด้
โอ้
บ่ได้รับไปนอน ไปก็จะทราบก็ได้บ่ห้านะกันนะ ติดยาก็หัวนอนอยู่สามมื้อบ่ตื่น
<laughs>
มันจะซื้อว่าจ้ะเป็นแม่มันเป็นหยังได้ว่าจ้ะ นอนคักนอนแน่ มันได้กินน้ำทำดีว่าจังนะโอ้ยบักห่านเฮ็ดลูกกูแล้วแล้วว่า เจ้าหูเลย ตอนป่า มึงเอาหยังให้มันกินยานอนหลับว่าจัง
จัดหนักไปเลย
เออ นอนดีขนาดจังวะ ยังไห้เอะเอะอะอะบ่มี กินข้าวก็ยังหลับคิดว่า ว่าสิเบิดฤทธิ์เนาะ ที่หมอ ไอ้บ่เศร้าเป็นหน่อยยังแนวเดียวกันเบิด เฮาบ่ฮู้แล้วว่ายานอนหลับ เป็นซุ่มทำดีมาให้ไปหยอดใส่ปากมันให้มันกินมัน
ยาทากินปืน
ยานอนหลับคักๆ
มันยาสร้างบ่
บ่แล้วยานอนหลับคักๆ
อ๋อมันเป็นยาสร้างก็หยอดเข้าไป ใช่ยานอนหลับ
ยานอนหลับ
ที่เป่าเนี่ยเนาะ
ยานอนหลับประสาท โอ้ ครับเดี๋ยวหน่อยเนาะขนาดผู้ใหญ่ยังจะหน่อยหน่อยลง ไม่เกี่ยวความที่หนังนี่ ง่ายมันแห้ง
อุ้ยว่าจะเอาแล้วเที่ยงบ่แล้วที่ไหนนี่เนาะอย่าหลายกะ
เรือตัวได้งาน
มันต้องแล้วนะมันจะได้บ่แล้วเด้
หนูชื่อหรอ
อืม มันแม่นมันยุ่งลง
หนูไปจวกๆเลยเลย
มันบ่ได้สระผมมันจักเทียนั่นน่ะแล้วมันเลย
ช่วยกัน
มันเลยโกยกันหมดนะ
ไม่คู่ข่อยเกี่ยวจะสิบ่ทันมาหอดบ่แล้วซ้ำนี่ ทีนี้
เฮ้ย อาทิตย์หน้าก็ห้อย ให้ไปกว่านี้อีกอะ
เฮ้ยที่นาเนี่ยมาว่าเอาบ่ได้
บรรยากาศ <laughs>
รถมันยำมาโลด
ฉะนั้นแล้วรถกระล้น รถกระล้นมึนแหละ หัว มองย่ามหัว
หาโมง หาโมงเครื่องละ หาสามนาทีสี่นาทีก็เครื่อง หาโมงเก้าหา
มันก็เหลือบ่หลายดอก
ตอนแล้วงานนี้ด้วยต้องกิน
อืมบอกเลยว่า
เมาเลิกบ่
อืม
เมาเหลือก็เที่ยง
ทุกอย่างก็ไฟที่เขา
ครับมากินข้าวกันครับมากินข้าวเที่ยงกันครับตอดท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 อด
มามามา
เลี้ยงกินมาให้ว่าวนะครับหิวนะครับเดี๋ยวนี้ นะครับก็หลายคนนะครับการกินก็หลายคนก็อีกคนก็หันหลังใส่ครับคือจะกินข้าวมาแซ่บครับปิ้งปลานะครับนะครับ
ครับผมความหิวบ่ได้ปลานี่ไผเด้อครับ
ปลาน้องไผ่นะครับเด้อมาเลยครับ เฮ้ย
มันก็จ้างบ่ปานใดเด้อครับ
เอ้ยนี่นะครับปลานะครับปลาแห้งนะครับ
มามาเขาได้บาทบาทเลยนะ
เออเขาจะเดินเด้อครับ
เออ
มันกันมันกันบ่ได้จ้างคนเดียวผมมากินโดนเด้อครับ
เขานะ ยังมาหาไม่ใหญ่
เออ
หาโมงเด้อครับ
อืม
สวยสวย
ข้างหลัง เขาไม่มีข้าวเหนียวนะ
เรียกคนเดียวนิดหน่อยนึง
เอาไปนี่หรอบอก
อืมอืม
ไม่แห้งสิได้
เอาไปสิ
แล้วก็ต้องขับ
อืม ไปไปไป
ยังมาบ้านยังมาสิ
อืมไปเนี่ยเนี่ยคนกันเลย
ตั้งมาเลย
อืม
เอากระมังอันนี้นะเฮ้ยกระมัง
นี่เขาเจ้าเนี่ยบ่ถึงถึงสี่ถึงถึง้บ่ายบ่ายสาม
อืมโอ ย ผักกับกับบักอื่นนะครับผักกับนะครับโอ้โหกันตุ้งเลยแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ไทยเหรอที่ลาวอ่ะไทยบ่
บ่ายบ่ถึงถึงถึงสี่โมงข่อยหิวละ
ลาวลาว
เออลาวลาวครับลาวเขาว่าลาวเจ้าของบ้านว่าลาวครับ เฮ้ย นี่แหละก็อาหารบ้านนอกกันอย่างนี้ครับ
เอามาคือ
ตำมะฮุงตำยังทอดปูทอดปลากินยังกันอย่างนี้แหละครับนี่ครับ
ก็มันเป็นใหม่
อืม อืม
เออเกิดขึ้นที่รวนเนาะ
อืม
หนาวหนาวนี่ฮะ ต้นจากที่ยังไงไปดังพื้น
นี่ครับแต่มันคือว่าเนาะหันหน้าหันหลังใส่กันนะครับอ๋อนี่ละ
เออจะไปหากันน่ะ
อืม
กูคือที่นั่งหน้ากล้อง